เอามาให้ เอฟ ซี เบิ่ง ป่านตึกกระดุ้งละน้อยห้อยอยู่ด่างเขียว ยามรอบแล้วเดี๋ยวโซ ละน้อยโซ สวัสดีทุกคนสบายดีพี่ซีทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าช่องเองละน้อยสาวลาวสบายดีตอนเช้าวันจันทร์ เอฟ ซี ป้าหลังจากที่ฝนตกแล้วละน้อยกะมายอสะดุ้งป้าเมื่อคืนเมื่อเช้านี่นะฝนตกแฮงอีหลี เอฟ ซี ละน้อยได้ถ่ายบรรยากาศหน่อยหนึ่งไว้ เอฟ ซี เบิ่ง ฝนตกแฮงน้ำก็คือว่าขึ้นหลาย เอฟ ซี หลังจากที่ละน้อยมายามรอบเมื่อวานนี้แล้วก็ไปยอกระดุ้งหั้นนะ เผือกหั้นนะอ้ายเพิ่นได้เอามาต่ออีก เอฟ ซี จังได๋ละน้อยไปถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งแต่ว่าตอนนี้หันเฮามายอกระดุ้งนำกันก่อน เอฟ ซี ว่าสิได้บ่มายอกระดุ้งพอได้ไป ปิ้ง เอฟ ซี บ่ฮู้ว่าสิได้บ่น้ำขึ้นใกล้สิออกฝั่งจังไดก็ได้ใส่โมงแล้วเด้อ ไป เอฟ ซี ไปยอกระดุ้งลองเบิ่ง เบิ่งน้ำออกฝั่ง เอฟ ซี จังได๋ละน้อยก็ได้ใส่โมงละ เบิ่ง ออกฝั่งแล้วบอนใส่โมงใกล้สิได้ใส่ละ คนกำลังไหล มื้อแลงนี่ก็น่าจะได้ใส่มองปลาไว้เพราะว่าฝนตกแฮงอีหลีมื้อเช้านี้ค่ะ เพื่อว่าน้ำเพิ่นสิไหลมาแต่เทิงพอดีไหลออกมานี่ก็ถือว่าท่วม ท่วมแถวนี้ มาสิยอกระดุ้ง บ่แม่นปลาออกบ่ เห็นปลามาลอยอยู่นอกนี่ ว้าย เต้นพอดีอะนะ เกือบออกได้หัวซุบอยู่เทิงพุ่น แล้วน้อยมาน้ำออกปากปากมื้อนั้น เอ้าเหียเถอะ ปากปากมื้อนั้นออกกระดุ้งค่ะ เสียดายมื้อนั้นเด้ สุดเหียกระดุ้งเถอะ
สบายเกินหลาน้อยนะ
บีบแล้วหวะ
<laughs> เอาตังมานั่งมือกล้องก็มีตัง
แล้วน้อย แล้วน้อยขึ้นมาเอาตัง เอฟ ซี เจ็บแอว เมื่อเอาตังเมื่อเอาหมวก นั่งยอแล้วอุ้ยตายตายไง สบายก็นี่ก็บ่มีอีกแล้ว
โอ้
เขาเจ็บแอวได้นางบ่ได้
ขี้ตมคือ โอ้ปลาข้าวของ
ปลาเท่า เอาเพื่อเลย เอาเพื่อปลาข้าวของเลย
ปลาใหญ่ชันลงมาในไอ้ายถึง เอาเปื้อ
เอาคุณยอกันยออุ้ย อุ้ย ออกตัวหนึ่งยังตัวหนึ่ง ม่วนขนาดเนาะ
เพิ่นมานำกันเด้
เป็นเชี่ยวกันเอ้าตัวนั้นเอื้อนเอามูมาเด้อ น้ำขึ้นแล้วมือนี้นะพี่ซีกายเผือกมาละ ป่าเพิ่นก็แล่นแล้วบัดนี้ แล่นขึ้นทางนี้ได้บัดนี้ ไปดิ ป่ามาบ้อนมาหาพี่ แม่นเบิดเลยนะพี่ซีพุ่น อยู่ในป่าอีกนี่ กายเผือก แล้วน้อยสิเปลี่ยนมายอกระดุ้งบ่นี้นะพี่ซี สิเป็นแนวใด เบิ่งสถานที่ก่อน เบิ่งน้ำพูน เต็มเผือก ปลาน้อยย้ายบอนยอแล้วพี่ซีมายออยู่ข้างอะไร น้ำบ่ ยาไม้ตัวเองได้บ่แม่นหยังได ตัวเองเป็นคนเอามาไว้ แต่วันนี้มันอยู่เลิกเด อ๋อพอจะเอาไป นี่นี่แต่ปลาขาวแบบนี้เลยเนาะแบบถูกรอบเลยนะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นสิมาเข้ารอบแล้วกัน ก่อนสิมาเข้ารอบคือกระดุ้งละน้อยก่อน
สิยับๆไปทั้งเบื้องขวา อืม
นี่ จวดจวด มวนคักเลยพี่น้องเลย เบิ่งนะพี่ซี
อืม น้ำล้นเผือกแล้วนี่มาพี่แหละนี่บ่มีเผือก ปลาร้าใส่แล้วคือ
บ่มีเผื่อละอันป่าเพิ่นจะขึ้นไปตามนั้น รอดไปเอา
ตู้พอปลาร้าใส่แล้ว เอาไม้ยามัน
ปลาแยง บ่ได้ไปยอรอบเบิ่งจังหน่อย เอาน้อยติดกระดุ้งกัน แดดสิออกก็บ่ออกคันแดดออกนี่สิได้ก่อนนี้
แม่น
แดดบ่ออกตอนนี้ก็ครึ้มอยู่ ตอนนั้นก็เลยปลดหมวก
ครึ้มคือฝน คือฟึ้มคือฝนสิตก พายุเข้าเด้ เทิงพุ่นเด้เห็นบ่
เอาเอาที่ว่าตากแล้วก็
ถือกบอนที่ว่าแม่นั่งนี่
ถึงแล้ว เอา โอ้ไปสบได้อยู่ฮะแหละ
จุดจวดยับมาพี่เด้ยับมาพังเบื้องขวาพี่เด้ เทิงพุ่นน่ะฝาฝาแซบเอาหั่น
ไม่ได้
นี่จับอยู่กระดุ้งนะเออหั่นล่ะ ปลาไหลไก่ใช่ป่ะ
ปลาบ่มีสีบาน ปลาบ่แม่นบ่ปลาว่ามันขี้บ่คม
ยับไปพุ่นน่ะลูก
ยับหั้นแหละแต่ว่าน้ำไหลแฮงมันก็ไหลไปคือเก่าอีแม่ ว้าวแต่หัว ไม่หยัง ตัวใหญ่วะโดดอยู่ผู้เดียวทั้งนั้น มันมีสอง ถือมือมันนะนี่ มื้อนี้หล้าน้อยนี่บ่กินข้าวสวยอยู่นี่เลยเพราะว่าเรามาถึกมื้อแล้วมื้อนี้ปลาได้ พอได้ ว้าย อีแม่เห็นว่าเต้น เต้นจั่งใดเต้นจั่งใดให้อยู่ในกระดุ้งคือเก่า เพิ่นเต้นซื่อเด้คันเพิ่นเต้นโค้งอะเพิ่นได้ออกแล้ว ก็หลายหลาย
อืม
งามตัวเองนะเนี่ยมาไว้ เฮ็ดเส้นให้ตัวเองครับ เป็นแล้ว สองตัว ตัวที่สองก็ยังละน้อย
เอาเอาเอาละ
ฮะ <laughs> คันเฮาย่อถือเมื่อกี้เนี่ยน่าจะมาเป็นหมู่เลย ไปลงไป อ่า สองตัวแล้วครับ บ่ปะโดนดอกย่อย่อรถ ม่วนนี่ ฝนตกแล้วพี่ซีวังกี้นี่แม่มันไปเอาคันห้องเบิ่ง แต่น้อยยอได้ปลาขาว ตอนอัน ยังก็ตอนอัน วิดกล้องละได้ <laughs> ตอนอัน ถ่ายละบ่ถูกตัวใหญ่ ว้าวฝนตกมาละ เอาอืดอืด อุ๊ยออกซ้ำ โอ้ย ออกนะ
ดงเด้งดงเด้ง
ลงเด้งลงเด้งกับสี่โต ปลาน้อย หมานค่ะ ออก ตัวหนึ่งบ่ทันได้หา มีคนมาเหรอ อุ้ยเป็นอะไร
อึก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 
อ้าวพี่งาม ตัวตัว มา เอาดึงสองสาม เนี่ย รอเข้าไปนี่ ไม่อยากให้หนู งามไม่ตัวนั้นนะยังคาใจ พยายามบ่ไปหาเอาโอ้เป็นสิเต้นออกได้เนี่ย ไม่ได้หูไม่ค่ะ
โอ้ยล่ะ
เอายอซ่าหลายเนี่ย
เดี๋ยวเดียวเต้นด้องสัก กระดุ้งเฮามันเป็นผง
เป็นผงแล้วมันยอซ่าดีกว่า
แม่น
เอ้า
มัน
มาตอนมันแบนอีแม่ก็ว่าแบน
บ่มันบ่เป็นผง
ว้ายยิ้มสวยมาก โดดด้งเลย โดดด้งเลย วับ ถ้าเป็นบาทมีจ้ะ อยากให้กินอยากได้ไหม ขาวหางแดง ขาวหางแดง รู้สึกป่าเต้นออกอะ น้ำขึ้นไวขนาด ตอนนี้พ่อเพิ่นก็กำลังใส่หม้อไว้ให้หล้าน้อยยาม นี่ ใส่ไว้พอดียอกระดุ้งจักหน่อยละก็มายาม นี่ เอฟ ซี กำลังใส่แล้วคราวนี้มามื้อเช้านี่ยังบ่มีน้ำไหลบัดนี้ แม่เพิ่นกำลังสิไปยามรอบฟากนั่น มีแต่หล้าน้อยและลอยน้ำบ่เป็น ไปบ่ได้ พ่อกับแม่ไปได้ น้ำท่วมเพื่อกะแท้เอาว่ะ เพิ่นเพิ่นยอทางนั้น มานี่บ่ ตัวเจียจิบ่ ตอนนี้บ่อยากได้แน่แล้วพี่ซีหล้าน้อยก็เลยมาเลาะถ่ายคลิป ปลาบ่ค่อยได้ปานใดล่ะ โดนๆเห็นตัวหนึ่งสองตัวรอบฟากนี่ก็มีจังได๋หล้าน้อยสิไปยาม ให้แม่เพิ่นมาก่อน มาแต่ทางนั้นก่อน อู้รอบใหญ่บ่แม่ มานี่ว่ารอบใหญ่
มันจะคิดตัวมึง
มาแต่ขี้ตม ใส่กระตุกไปเด้อแม่เด้อ น้ำเลิก แม่เพิ่นหมานปลาพูน ว้าว จักโตหันแม่
แต่ตัวรอบกับมองบ่ถือนะ
มอง สี่ห้าโตนี่แหละ อู้เหียแล้วตัวหนึ่ง เห็นเด้อว่าเหียตัวหนึ่งหันเด้อ อยู่ไกลอยู่แต่เห็นเด้อ บรรยากาศ ตอนนี้เฮากะเซายอกระดุ้งแล้ว เอฟ ซี เพราะว่าฝนหั้นนะเซาตกก็เลยว่าบ่ได้ เอฟ ซี คันฝนตกแล้วแดดออกหั้นก็สิได้อยู่ แต่ว่าอันนี้ฝนก็เซาแดดก็บ่มี เอฟ ซี มันเป็นแบบบดๆอยู่ป่าก็เลยบ่ได้ แล้วเราก็สิมายามรอบแล้วก็สิเมือ เมื่อกี้นี้พอเพิ่นลงมาใส่มองให้สอง สองแล้ว เอฟ ซี แล้วนี่ แล้วก็อยู่ลุ่มพุ่นหั้นบ่อนนอกรั้วพุ่นแล้วหนึ่ง แม่เพิ่นข้ามไปยาม <laughs> ขี่กระตุกไปยามแล้ว แล้วน้อยสิยามทางนี้ เอฟ ซี จังได๋บัดนี้เราสรุปปลาอันกระดุ้งให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่ห้อยอยู่พุ่น แล้วน้อยสิยามรอบเบิ่ง เอาไว้จั่งซี้เลยเด้อ เพราะว่าแถวนั้นมันน้ำไหลแฮงบ่ได้เอารอบไปวางไว้พุ่น
น้ำเลิก
น้ำเลิกแล้วก็ไหลแฮง คันสมมุติไปก็งมบ่ได้ดอก ก็เลยว่าเอาพากันเสี่ยงได้บ่ได้ก็ เบิ่งเอาสิถูกบ่แต่เพิ่นมาอยู่นี่โอ้เด้ได้อยู่เด้
อืม
เจ้านายเอาอันปลาอันนั้นให้ เอฟ ซี เบิ่งปลาตึกกระดุ้งละน้อยอยู่ห้อยอยู่ด่างเขียว ยามรอบแล้วเดี๋ยวโซละน้อยโซ ได้ก็ได้บ่หลายดอกเฮามาบ่ได้มาตอนเช้าพอปานใดเด้ปลารอบก็ได้โอ้ยปลอดภัยบ่เหี่ยจักโตใครแน่
ดัง ดังละสี่ห้าโต
นางละสี่ห้าโตก็พอใครกันบ่ได้หั้นแหละผู้นั้นเราก็เมื่อละผู้เรามายอพร้อมกับเฮาหั้นน่ะ เอฟ ซี เราได้ปลาหลาดตัวหนึ่งตัวบักใหญ่ปลาหลาดละน้อยบ่ได้ยอกระดุ้งแต่ว่าได้แต่อยู่รอบแต่ว่าตั้งแต่น้ำขึ้นมานี่นะก็คือมิดบ่เห็นเพิ่นสงสัยบ่มักน้ำลึกปลาหลาดน่าจะมักน้ำตื้นๆบ่แน่นปานใดเด้นี่แล้วมาแปลงใหม่ก่อนเรื่องแน่นก็แน่นแหละแต่ว่าเราคือว่ารู้สึกได้ว่าเพิ่นบ่แน่นปลาเพิ่นมาซออยู่เทิงเด้ก็ได้ว่าได้เอารอบมาไว้เทิง
อืม
จั่งซี้ได้เนาะกะโลงเอาไว้หั่นหวะไปยอมาเนาะซาวหารอบด่างๆก็บ่ถูกติตัวนี้ก็ตัวเดียวนี่เอาอยู่บ่
อืม บ่
กระเทินเนาะ
อืม
ไปเพิ่นเอิ้นหมู่ซะตัวนี้ก็สิขนาดอยู่ฟ้านี่ก็ยังสิไปแล้วนะ
สิเฮ็ดจั่งใด สิได้ไหลหนีแล้วสิได้เอา เอาขึ้นมา
โอ้ตัวนี้ก็หมานแท้
อืม ขึ้นมา ขึ้นมา
หมานบางบ่อนะ พี เอฟ ซี
อืม
มีทั้งปลาขะแยงปลาขาวเลย พี เอฟ ซี ตัวนี้นะเพิ่นจะบ่าอันเข้าเป็นน้ำจังซี่อีกได้รอบบางอันก็ถูกดีบางอันก็บ่ถูกดีก็มี
เป็นนำงาเพิ่น
เป็นน้ำงาเพิ่นอยู่ดีแน่บ่อยู่นี่นะนี่ละน้อยโชคดีที่แบบปลาบ่เหี่ยจักโตจั่งใดไปสู้เบิ่งปลาอันรอบกับปลาอันนั้นใส่กันตัวใดสิได้หลาย ได้ป่ะ
ย้ายมาพี่ลูกมันสิไหลหนีนะน้ำล้น
เอาไว้เทิงว่ะ มันบ่มีบ่อนไว้อะไรได้ไหม
เออติดกัน
เอาเลี้ยงติดกันเลย
น้ำมันไหลหนีแล้วนะบ่ถูก
ปลาสีขาวจังไดล่ะบัดนี้
จักหน่อยพ่อก็กู้มือเมียนเบิดแล้วน้ำสิไหลหนีเด้
มันจะสิได้มาย่อกระดุ้งเนาะ
ยอมอง
แถวนั้นมีบ่ล่ะ
พ่อกู้ขึ้นมาเทิงพี่เบิดแล้วนะ
บ่มีว่ะอยู่ลุ่มนี่
บ่
มันหากระใส่ที่บ่ตัวนี้ตัวนี้หันจะเป็นรอบใหม่นะพี่ซีรอบพอมันเฮ็ดใหม่ๆสดๆเลยสีแบบแปลกๆแน่หน่อยนึงเพราะว่าจะเป็นรอบใหม่ดิพอเพิ่นเฮ็ดใหม่ตืมสองอันกะโหลกนี่มีแต่อยากไปเนาะ
น้ำไหลแฮงเลยเด้น้ำล้นข้ามเผือกบ่แล้ว
มีแต่อยากหนีปลากันไปข้ามไปเบิ่งปลาอันกระดุ้งละน้อยไปเนี่ยข้ามแถวเทิงก็ได้ดูละน้อยมัดกะโหลงไว้ก่อนเพื่อสิไหลไปวังหนึ่งหั่นน่ะ เอฟ ซี ตั้งไปคือตะหัวขนาดตั้งสีบัวนะ เอฟ ซี ลอยไปกลางห้วยเลยหัวละน้อยกับแม่นั่นแหละเอากระดุ้งไปยอเอากระดุ้งไปยอได้หน่อยนึงพอดีเพิ่นอยากมาก็เอาคันเคลียร์เอาเกือบเหียนี่อันนี้จะเป็นปลากระดุ้งละน้อยเอ๊มีตัวใหญ่เด้อตัวนี้นะถือว่าปีนี้หันหากมีเทื่อแรกนี่แหละที่แบบยอกระดุ้งพอได้นะพี่จีบาทละโตสองโตสูงสุดแม่นบาทหกบาทเจ็ดนี่บาทหกบาทเจ็ดนี่ประมาณสองสามบาทนี่แหละเด้
ได้อยู่โลปลาย
แม่นประมาณโลไปแหละพี่จีเมื่อเดี๋ยวละน้อยไปถอกใส่ซ้ำเบิ่งป่นกับปลารอบนี่แหละมื้อนี้ก็ถือว่าได้อาหารสวยอาหารแลงสองคาบบ่ได้นี่นะหากินน้ำต้นก็บ่ค่อยได้แล้วพี่จีลองกัดก็ได้ได้นี่ส่วนหลายก็ได้ปลากระดุ้งได้มื้อนี้นะ <laughs> น้ำล้นน่ะคือแบบบ่หวังกินอีหยังน้ำหลายแล้วแหละมีแต่ว่าถ้าน้ำลงพุ่นแหละค่อยว่ากันใหม่รอบก็สิได้เก็บเมื่อเบิดแล้วแล้วน้อยก็พอได้มายอกระดุ้งนี่จอมตืมกันเอาใส่น้ำกันถ้าติดตาม
น้ำล้นเลย
อี พี ที่สองเด้อละน้อยสิไปยามโมงตอนแลงๆพุ่นแหละตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงปลายประมาณสี่ห้าโมงแลงก็สิไปยามเพราะว่าเพิ่นหากระใส่ให้พรน่ะคลิปนี้ละน้อยก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้าติดตาม อี พี ที่สองละน้อยจะไปยามมองมาลุ้นนำกันว่าจะได้บ่ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้หล้าน้อยก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเด้อ ขอบใจ พี เอฟ ซี ทุกคนที่รับชมจนจบคลิปและบ่กดข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายหล้าน้อยขอกลับบ้านเมือพักผ่อนก่อนมาแต่เช้านี้ <laughs> ยังบ่ได้เมือเฮือน น้อย หาได้มื้อนี้ ตัวนี้จะเป็นป่าสะดุ้งเฮาว้าว ถอกไม้แม่ผ่าน ผ่านยังปลาปลารอบ บ่ลงว่ะ ว้าวตัวใหญ่เลยพี่จีตัวนี้แหละมีตัวใหญ่กว่านี้หน่อยนึงโดดออกจากกระดุ้ง หล้าน้อยหมาน หมานตัวใหญ่มื้อนี้